ปุ๊บเงินจากลูกค้าก็จะวิ่งผ่านออนไลน์มาใช่ไหมครับผมปึ๊บ คราวนี้ครับก็จะเข้าไปแล้วเพราะว่าพ่อค้าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT ครับวันนี้อยู่กับเสพสติครับผมเรา อยู่กับเรื่องนี้มาสักแป๊บหนึ่งเรียกว่านี่คือคลิปที่2ครับเกี่ยวกับเรื่องเงินของรัฐบาลครับเราชนะครับหลายๆคนก็จะเห็นข่าวครับเนี่ยผมเปิดหน้าข่าวให้ทุกคนดูเลยครับเตือนร้านค้าแลกเงินสดโดนจับซึ่งตอนนี้ครับในเว็บไซต์เยอะมากหลายเว็บไซต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือFacebook พวกโซเชียลต่างๆจะมีออกมาครับทำเพจว่ารับแลกเงินรับแลกเงินซึ่งมันผิดกฎหมายเนาะ มันเป็นเรื่องของกลโกงครับในการใช้เราชนะในการใช้เงินจากรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำทุกคนว่าอย่าทำอย่าทำเลยเพราะว่าผิดกฎหมาย เนี่ยครับผมเปิดดูข่าวเต็มไปหมดเลยมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยโอ้โหโกงเราชนะเพราะนั้นอย่าทำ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 อย่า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 ทำเลยวันนี้ผมจะมาแชร์อีกหนึ่งรูปแบบวิธีกลโกงนะครับผมของการใช้เราชนะแบบออนไลน์ย้ำการใช้ชนะแบบเราชนะแบบออนไลน์ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยมีใครเห็นเพราะว่าผมค่อนข้างจะ ศึกษาเยอะ <laughs> ก็อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม ปกติเวลาเราซื้อของทุกคนจะจำได้เนอะเวลาเราซื้อของเนี่ยเราจะทำยังไงครับเราก็จ่ายเงินสด พ่อค้าก็รับเงินปกติแต่ว่าในปัจจุบันครับบางคน ลูกค้าจะใช้แอปเป๋าตังค์ครับผมโอนเงินให้กับทางพ่อค้าพ่อค้าก็จะมีแอปถุงเงินถูกต้องไหมครับผมมันเรื่องปกตินะแล้วการสแกนด้วยข้างในก็เรื่องปกติแหละทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้มันมีคนละครึ่งมี เราชนะถูกต้องไหมพอเรามีอันนี้เข้ามาครับผมเวลาลูกค้าจะใช้ครับลูกค้าก็ต้องเข้าเป๋าตังค์แล้วก็ใช้ในระบบของเราชนะเพื่อที่จะโอนเงิน เข้าถุงเงินให้กับพ่อค้าอันนี้ผมถูกต้องนะถูกต้องนะถูกต้องเนาะสำคัญกว่านั้นนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นรูปแบบของออนไลน์ล่ะ ลูกค้า ใช้เราชนะโอนเงินให้กับพ่อค้าสิ่งที่พ่อค้าจะทำก็คือเปิดสมมติเปิดสแกนกันเฮ้ยเนี่ยเอาสแกนเลยสแกนเลยปึ๊บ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 สแกน ไม่ได้นะครับ มันสแกนไม่ได้เพราะว่ามันอยู่คนละพื้นที่กันทุกคนรู้เนอะว่ามันอยู่ห่างกันน่าจะสัก10 กิโลเมตรมั้งถ้าอยู่ห่างกันขนาดนั้นมันก็สแกนไม่ได้แล้วถูกต้องไหม แล้วยังไงบางคนมันโกงแบบนี้ครับมันมีวิธีโกงอยู่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่าหาทำนะครับมันผิดกฎหมายเนาะอันนี้เป็นวิธีการแฉนะครับอันนี้แฉไม่อยากให้ใครทำวิธีการก็คือ ในตัวของพ่อค้าครับเขาจะโหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมา เป็นตัวนี้ครับ พ่อค้าจะโหลดตัวนี้ขึ้นมา ใช้ นี่ก็ง่ายดีนะ นี่ครับตัวนี้มีชื่อว่า Fake GPS มันแล้วแต่ครับมันมีเยอะแยะมากมายมหาศาลใน ไอเนี่ยในแอปอะ <laughs> ในแอปอะ พ่อค้าจะใช้ตัวนี้ครับผม แล้วก็จะโกหก โดยการใช้แอปตัวนี้ครับเพื่อบอกว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่เดียวกับลูกค้า พอสมมติลูกค้าอยู่กรุงเทพ พ่อค้าอยู่โคราช ลูกค้าบอกเฮ้ยจะซื้อของพ่อค้าก็จะใช้ Fake GPS นะครับผมเปลี่ยนตำแหน่งของถุงเงินนะครับให้อยู่ในกรุงเทพอยู่ที่เดียวกับลูกค้าหลังจากนั้นลูกค้าก็สแกนตามปกติตามที่ทุกคนรู้กัน พอสแกนปุ๊บเงินจากลูกค้าก็จะวิ่งผ่านออนไลน์มาใช่ไหมครับผมปึ๊บ คราวนี้ครับก็จะเข้าไปแล้วเพราะว่าพ่อค้าครับ ใช้ Fake GPS หลอกไปแล้วว่ามันเป็นอยู่ในพื้นที่เดียวกับลูกค้าแค่นี้เองครับนี่คือรูปแบบการโกงย้ำนี่เอามาแชร์นะครับอย่าทำตามนะครับทำตามไม่ได้นะครับผมติดคุกนะครับผิดกฎหมายนะครับรู้สึกว่าติด3เดือนมั้งเฮ้ย ติด3ปีมั้งปรับ 60,000 นะครับไม่ได้นะครับติดคุกนะครับผิดกฎหมายนะครับอันนี้อีกหนึ่งรูปแบบของกลโกงนะครับผมก็อยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆโอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมาเล่าแค่นี้จริงๆครับผมยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมเงินที่เขาให้มาก็ใช้ตามกติกาเนอะกติกาคืออะไรกติกาคือลูกค้ามีเป๋าตังเรามีเราชนะ ก็ใช้เป๋าตังก็ใช้เราชนะเท่านั้นเองแค่นั้นเองจบครับปิ๊งเลยง่ายไหม ง่าย พ่อค้าออนไลน์ทำยังไงพ่อค้าออนไลน์ก็นั่งรถเอาละกันนั่งรถไกลๆหน่อยได้อยู่เชียงใหม่กับใต้เงี้ยก็นั่งรถไปหากันแล้วก็สแกนกันก็ทำให้มันตรงตามเงื่อนไขนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามัน เป็นเรื่องของที่มันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่คือการแฉอย่างหนึ่งครับผมก็อย่าไปหาทำนะครับหาทำไม่ได้นะครับผมโอเควันนี้NATEE CHALEECHAT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับมันไม่ถูกต้อง รวบกันยับเลยนะครับผมร้านค้าอันนี้เขาแลกเงินสดนี่บอกเลย เต็มเลยเต็มเลยโอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ